งานกลุ่มไซโคทำไงเดียเนี่ยไหนจะงานอีกงานอื่นอีกเหนื่อยอ่ะ
งาน role play เสร็จไปแล้วหนึ่ง ไหนจะงานเดี่ยวอีก โอ้ยแล้วคลิปอะจะรอดไหมเนี่ย
มามาเรามาตกลงกันเถอะว่าเราจะเอาเรื่องอะไรกันดีอ่ะ
เขาขอเสนอนะว่าให้ทำเรื่องผู้นำเพราะว่าเข้าใจง่ายดีชัดเจนด้วย
โหย ง่ายอยู่อะ แต่เวลาแสดงจริงนี่สิจะถ่ายทอดออกมายังไงอะ
งั้นเรามาทำเรื่องอิทธิพลทางสังคมไหมล่ะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดในสังคมเราอะ
นั่นดิ เวลาเอามาแสดงทุกคนคงจะเข้าใจ
อ๋อเห็นด้วยอ่ะแล้วเนี้ยเราจะใช้สถานการณ์แบบไหนสื่อดีอ่ะ
จำภาพแรกๆที่เราเรียนได้ปะที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความรักอะมันจะเข้าใจได้ง่ายยกตัวอย่างได้ง่ายเห็นได้ชัดที่สุดเลยนะ
อืมเรื่องความรักเหรอ อืมจะมีคนทำเยอะไหมนะ ลองคิดแบบอื่นก่อนดูไหม
แต่นั้นก็ไม่ดี อันนี้ไม่ได้ ไปคิดกันเราเองแล้วกัน เราไม่ทำละอะ
เฮ้ยใจเย็นๆค่อยๆคุย
โอ้ถ้าเงี้ยเอางี้ไหมล่ะเราใช้ความรักเป็นสาระหลักเราแทรกสถานการณ์อื่นไปด้วย
อืมกลัวจะซ้ำกลุ่มอื่นนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกถึงจะซ้ำนะแต่เราว่ามันน่าจะอยู่ตรงที่การนำเสนอน่าจะแตกต่างกันอยู่
อืม อันนี้ก็เห็นด้วยแล้วกัน
อืมโอเคเห็นด้วยเหมือนกันครับ
โอเค งั้นเอาอย่างนี้เลยละกันงั้นเรามาเริ่มแต่งบท วางพล็อตกันเถอะ
เอาล่ะเรามาหาธีมเรื่องกันดีกว่าจะเล่าเรื่องความรักไงให้มันน่าสนุก ทำไมเนี่ย
เออรู้แล้ว ตอนเปิดเรื่องอะ เราเล่าเรื่องอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหซันลิฟต์แม่งนานขึ้นบันไดดีกว่าลิฟต์แม่งช้า
เฮ้ยรออีกสักแป๊บนะ
แป๊บเปิ๊บอะไรเนี่ย late ไป สี่นาทีแล้วเนี่ยครูไม่ให้เช็คชื่อ
เออไม่เป็นไร
นะระหว่างรออยากรู้เรื่องเล่าลิฟต์ไหม
เอออยากว่ะ
เฮียอยาก อยากอยากได้แฟนนี่ป่ะ
เอออยาก
เรื่องเล่าเว้ยถ้ามึงกั้นหายใจอ่ะ ชั้นจากชั้นหนึ่งชั้นเจ็ดและชั้นแปด ไปสารภาพกับคนที่มึงชอบซบได้แฟนแน่
โอ้ชั้นหนึ่งชั้นเจ็ดเลย
ๆเออทำไมไม่อยากได้แฟนแล้วเหรอถ้ามึงไม่กลัวตายก่อนอ่ะ
เออ น่าสนว่ะน่าสนว่ะแล้วมึงไปรู้เรื่องมาจากไหนวะเรื่องเนี้ย
อืม มีแต่มึงแหละไม่รู้เขารู้กันทั้งมอ
อ้าวจริงเหรอวะเอองี้กูต้องลองแล้วว่ะ
เออ เออ ลองเลยอ่ะรุ่นพี่ที่กูรู้จักคนหนึ่งแฟนยี่สิบคนก็เพราะลิฟต์ตัวนี้นั่นแหละ
โอ้เจ๋งว่ะเออ งี้ต้องลองไปรีบมาละไปกันเถอะ
ไป เออซันว่า เออมึงก็ขึ้นไปก่อนดิ นะฮะ เออกูจอดรถอยู่เพิ่งมาถึง อ่าฮะเออรถถีบมาแหละอ่า เออเออเออถ้าไงเซ็นชื่อฝากเซ็นด้วย โอเคเดี๋ยวเจอกัน เออ
นี่นี่เดี๋ยวตัวเองขึ้นไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเขาไปซื้อกาแฟ
อืมงั้นเดี๋ยวเขาไปชั้นแปดก่อนนะลืมแฟ้มไว้อะดูนี่มัวแต่เล่นเขา
อะไรโทษคนอื่นแล้วตัวเองเอาหนมอะไรไหม
ไม่เอาอะ เดี๋ยวเจอกัน
คาปูชิโน่เย็นแก้วนึงค่ะ
เอาเหมือนคนนี้แก้วหนึ่งครับ
เออชั้นอะไรครับ
ชั้นแปดค่ะ
เรื่องเล่าเว้ยถ้ามึงกั้นหายใจอ่ะ ชั้นจากชั้นหนึ่งชั้นเจ็ดและชั้นแปด ไปสารภาพกับคนที่มึงชอบซบได้แฟนแน่ๆ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรครับ เออฮัลโหลฟุ้ง มึงรีบมาเลยกูพลาดแล้วว่ะ กูชอบคนคนหนึ่งอ่ะ
มามีอะไรเล่าให้กูฟังมาคนไหนเอ่ย
คนที่
นี่ป่ะนี่ป่ะน่ะเดินเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เออคนนั้นแหละที่กูชอบอ่ะ
อ่า
เออนั่นแหละน้องก็อยู่เมเจอร์จีนด้วยแต่เขาเก่งอิงมากเลยว่ะ
อ่ะ เออ รู้ได้ไงว่าเขาเก่งอิงเขาอยู่เมเจอร์จีนเขาก็เก่งจีนดิ
มึงอะไม่รู้อะไรซะแล้วเด็ก เด็กมนุษย์อ่ะเขาเก่งอิงกันทุกคน เออไม่รู้เรื่อง
อ๋อกูกูไม่รู้เรื่อง
เออนั่นแหละ
เออ
กูว่าจะให้เขาไปช่วยติวอิงให้ว่ะช่วงใกล้สอบอ่ะ อืม เป็นไง
ดีดีก็น่ารักอยู่นะ แต่มองไปมองมา งั้นงั้นว่ะ
เอ้าอย่างนี้ยังไม่สวยอีกเหรอแล้วสเปคมึงอะเป็นแบบไหนตั้งแต่กูคบกับมึงมานะยังไม่เห็นมึงมีแฟนกับเขาสักคนเลย
อืมสเปคกูอ่ะต้อง เอาเป็นว่าอย่างน้องลีมเรื่อง แต่แม่งฟังเว้ยฟังกูดิ มีปัญหาอ่ะไอ้คนที่ชื่อเบลอ่ะรู้จักใช่ป่ะ
อืม
มันไปกิ๊กก๊อกงอกแงกน้องเขาอ่ะ
โอ้ย
คิดจะแย่งของกู โดนแน่ เอางี้ข่าวหน้านะตอนมันขึ้นลิฟต์เขาอ่ะ เรื่องลิฟต์อ่ะเออ ที่แฟนยี่สิบคนนะนะเออลองดูเลย
โอเคจัดไป
ชัวร์ได้แฟนชัวร์เพื่อนกู สู้ๆกูเดี๋ยวกูมานะโชคดี
เอาเฮ้ยทิ้งกู
เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยดีมอยู่เรียนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรียนจบไหมเนี่ยทำไมเหรอ
ก็เนี่ยเย็นเนี้ยไปนั่งมองกันป้าเขาเรียนกับเขาอีกคู่หนึ่ง
อ่าอ่าได้ได้เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรหาละกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
จ้า
เออชั้นอะไรครับ
ฉันชั้นแปดค่ะ
เฮ้ยเจอกันอีกแล้วอีกแล้วคราวนี้ต้องบอกรักให้ได้ เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรครับ
อืม มีอะไรจะพูดไหมคะ
เฮ้ยฟุ้ง ไปเรียนหรือเปล่าเนี่ย เออรอลิฟต์พอดีไปด้วยกันก็ได้
ชวนมาเหรอ
เออ
มันขึ้นลิฟต์ใช่ไหม
เออขึ้นลิฟต์
ไม่ขึ้น มันจะเกิดขึ้นทำไม
ไปด้วยค่ะ
เดี๋ยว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 
ชั้นอะไรครับ
ชั้นแปดค่ะ
เราชอบเธอนะ